เรื่องราวของเด็กเก็บขยะคนนี้ก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้น สวัสดีครับ ผมชื่อเพชร เรื่องราวของผมได้ถูกบันทึกกับโรงเรียนสตรีพังงา ผมเป็นนักเรียนแซมชั้นเรียน ตอนนี้ผมอยู่ม.5 เนื่องจากมีปัญหาทางบ้าน ผมเลยต้องย้ายมาอยู่กับแม่และยายที่จังหวัดพังงา ทุกอย่างกำลังเป็นไปได้ด้วยดี จนกระทั่ง
เลขที่3ค่ะนันทการ เลขที่4ค่ะภัทรพล ขาดเรียนค่ะ เพื่อนไปไหนคะ เพื่อนไม่มา2 อาทิตย์แล้วค่ะครู พอจะทราบไหมคะเพื่อนเกิดปัญหาอะไรบ้างที่ไม่มา2 อาทิตย์
เพราะทุกๆครั้งหลังเลิกเรียน
พี่ครับสนใจขนมไหมครับ
ผมต้องช่วยยายขายขนมในตลาดนัดแถวบ้าน
มีใครสนใจขนมไหมครับ
เพื่อแบ่งเบาภาระครอบครัว แต่ชีวิตผมเหมือนฟ้ากลั่นแกล้ง แม่ประสบอุบัติเหตุจนไม่สามารถทำงานได้ จึงทำให้โอกาสการเรียนของผมเป็นศูนย์ โชคดีที่โรงเรียนยังมีแนวทางที่ช่วยผมได้
ขอพลังจงมาเติมความหวังให้คนใจสู้ ย้ำเตือนให้ได้รู้มีคนที่คอยดูความสำเร็จข้างหลัง
วันนี้อาจจะยังมองไม่เห็นฟังฝัน แต่จงเชื่อมั่นฝ่าฟันมันไปให้ได้ คงไม่นานฟ้าที่ดูสดใส จะทอดสะพานให้เราเดินขึ้นไปคว้าชัยสักวัน คงไม่นานฟ้าที่ดูสดใส